ใครที่เลี้ยงแหนเป็ดแหนแดงไข่ผำหรือไข่น้ำเคยเลี้ยงบ่อขนาดใหญ่ไม่สำเร็จหรือมีพื้นที่จำกัดลองมาเลี้ยงในกะละมังบ่อซีเมนต์โอ่งหรือวัสดุที่หาได้ง่ายๆภายในบ้านเลี้ยงง่ายและโตไวควรมุงสแลมที่มีการกรองแสง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ และมีแสงรำไรการขยายแหนเป็ดแหนแดงไข่ผำหรือไข่น้ำจะใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันการเติมน้ำควรเติมครึ่งภาชนะที่เรานำมาเลี้ยงแหนเป็ดแหนแดงไข่ผำหรือไข่น้ำจากในคลิปเราจะนำขี้วัวแห้งลงไปแช่ถังกระสอบแช่ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง คืนหรือแช่ทิ้งไว้ให้เปลี่ยนเป็นสีชาก็สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะจากนั้นเราจะทำการเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า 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 คนละลายให้เข้ากันจากนั้นก็นำแหนแดงแหนเป็ดผำหรือไข่น้ำลงไปในอ่างหรือใส่ในกะละมังปริมาณการใส่แหนเป็ดแหนแดงไข่ผำหรือไข่น้ำจะใส่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกะละมังที่มีแหนแดงมีโปรตีนสูง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แหนเป็ดมีโปรตีนสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผำหรือไข่น้ำมีโปรตีนสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูผลลัพธ์การขยายตัวของแหนเป็ดแหนแดงไข่ผำหรือไข่น้ำในระยะเวลา เจ็ด วันกันค่ะเพื่อนๆสามารถนำวิธีนี้ไปเลี้ยงเพื่อลดต้นทุนอาหารสัตว์หรือนำไปทำปุ๋ยไว้ใช้ในบ้านและในสวนกันได้เลยจ้าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ